ครับ วันนี้เรามาดู เฉลยข้อสอบนะครับป .หก เตรียมสอบเข้าม .หนึ่ง หนึ่งข้อนะครับ อันนี้จริงข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบแข่งขันอาชญาภาพของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผม เอ่อเอามาเฉลยนะครับ แล้วก็เป็นการเตรียมสอบให้กับนักเรียนชั้นป .หก ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเตรียมสอบออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนที่ทำได้แล้วนะครับ หรือว่าทำไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันกับครูนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อสอบ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ A B C D E เป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ถ้าต่อด้าน เอ เอฟ ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับ เอ บี และต่อด้าน ดี เอฟ ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับ ซี ดี โจทย์ถามว่าขนาดของมุม บี เอฟ ซี เท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้เราจะเริ่มคิดยังไงก่อนนะครับ นักเรียนจะสังเกตดูว่าโจทย์มันบอกว่ารูป A B C D E เนี่ยมันเป็นรูปห้าเหลี่ยม นะครับ เป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า จากที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยแสดงว่าโจทย์ต้องให้เราทำอะไรสักอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นครูนะครับ ครูจะเริ่มคิดจากตรงนี้ก่อน คิดว่าเนี่ย มุม A มุม B มุม C มุม D และมุม E อ่ะในรูปห้าเหลี่ยมอ่ะมันกลางมุมละเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นฐานที่นักเรียนควรจะรู้ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือสูตร ผล รวม มุมภายใน ของรูป n เหลี่ยม นะครับ ของรูป n เหลี่ยม ที่ครูจะให้ท่องว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ n ลบสอง เมื่อ n คือจำนวนเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเป็นรูปห้าเหลี่ยม แสดงว่าค่าของ n ก็ต้องเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นเราแทน n เท่ากับห้าลงไปในสูตร ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าลบสอง ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณห้าลบสองได้ได้สาม เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสาม ได้เท่าไหร่ครับห้าร้อยสี่สิบ แสดงว่าถ้าเราเอามุม A บวกมุม B บวกมุม C บวกมุม D บวกมุม E อ่ะมันจะต้องได้ห้าร้อยสี่สิบองศา นะครับแต่ว่าโจทย์มันบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมเนี้ยมันเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าคำว่าด้านเท่ามุมเท่าหมายความว่าด้านแต่ละด้านยาวเท่ากันมุมแต่ละมุมมีขนาดเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทั้งห้ามุมรวมกันแล้วได้ห้าร้อยสี่สิบองศาถ้าเราอยากรู้หนึ่งมุม ว่าหนึ่งมุมของมันอะกลางเท่าไหร่เราก็เอาห้าร้อยสี่สิบมาหารห้า นะครับห้าร้อยสี่สิบหารห้าได้ หนึ่งร้อยแปด องศา นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามุมแต่ละมุมของรูปห้าเหลี่ยมเนี้ยกางมุมละ หนึ่งร้อยแปด องศา แสดงว่ามุม B ก็จะต้องกาง หนึ่งร้อยแปด องศาด้วยนะครับ มุม C ก็จะกาง หนึ่งร้อยแปด องศา มุม A มุม E มุม D ก็จะกางมุมละ หนึ่งร้อยแปด องศาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะมาโฟกัสแค่มุม B กับมุม C เพื่อที่จะใช้หาขนาดของมุมถัดไปได้นะครับ ต่อมาเราจะรู้มุมตรงไหนต่ออีกนะครับ ต่อมาเราก็จะรู้มุมตรงนี้ ตรงนี้กับมุมตรงนี้ โดยอาศัยความรู้เรื่องมุมประชิดนะครับ ที่เขาบอกว่ามุมไหนที่เป็นมุมประชิดกัน รวมกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งมุมเอาไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด อีกมุมหนึ่งก็จะกาง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยแปด ได้ เจ็ดสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยแปด ได้ เจ็ดสิบสอง มุมตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง เหมือนกัน นะครับ ต่อมา เราก็จะหาขนาดของมุม บี เอฟ ซี ได้แล้วทีนี้ หาได้จากไหนครับ หาได้จากนี้ ที่โจทย์บอกว่า รูปนี้ เป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปนี้นักเรียนสังเกตว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันแล้วจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ สองมุมเอาไปแล้ว มุมหนึ่งกลาง เจ็ดสิบสอง อีกมุมหนึ่ง เจ็ดสิบสอง แสดงว่ามุมนี้มุมที่เหลือจะกลางเท่าไหร่ ก็จะกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ อันนี้หนึ่ง เจ็ดสิบสอง บวก เจ็ดสิบสอง นะครับ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะได้ สามสิบหก นะครับ นั่นหมายความว่ามุม บี เอฟ ซี กลาง สามสิบหก องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกข้อขอไข่ สามสิบหก องศานะครับ